สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนได้เวลาเลิกงานแล้วก็ทำการพอกหน้าแล้วเด้อจ้าค่ะทุกคน รู้ไหมคะหน้ากว่าจะได้แบบนี้เจ๊ไก่ใช้ระยะเวลาดูแลตัวเองแบบนานมาก วันนี้ก็จะเป็นการพอกยางมะละกออีกแล้วค่ะทุกคนค่อยจะทำอีกสักประมาณหนึ่งครั้งก็คงจะพอแล้วค่ะสำหรับการใส่ยางมะละกอเพราะว่าผิวมันนุ่มแล้วก็มันดูเนียนขึ้นกระตรงที่เป็นอยู่มันก็ค่อยๆจางลงไปแล้วเดี๋ยวจะใช้เป็นสูตรมะละกอสุกแทนจ้าต่อจากนี้เพราะว่าสังเกตได้ว่าผิวหน้าตัวเองมันมีความผัดเซลล์ผิวแล้วก็ความที่มันหยาบมันกร้านเนาะมันก็เศร้าไปแล้วจ้ะคือมันนิ่มแล้วมันก็เนียนขึ้น นี่แหละค่ะค่อยก็จะพอกทิ้งไว้ประมาณครั้งละสามนาทีพอแต่ที่จริงแล้วอ่ะในสูตรของเขาเรียกว่าอะไรนะภูมิปัญญาของคนไทยที่ข่อยได้ยินมา เราจะบอกว่าให้พอกประมาณสิบถึงสิบห้านาทีแต่ด้วยความที่มันเป็นยุคปัจจุบันเนาะแล้วมันเป็นอะไรที่แรงมากเจ๊ไก่ก็เลยพอกแค่สามนาทีพอค่ะทุกคนและนี่ก็เป็นสามนาทีที่เราก็จะล้างหน้าออกนะแต่ก่อนที่เราจะพอกยางมะละกอเด้อถ้าใครอยากทำเก็บมะละกอได้ให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยล้างหน้าของเราให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันเราค่อยมาหั่นแล้วก็นำยางมะละกอมาป้ายแค่บางๆนะแล้วเอาให้มันโดนตรงฝ้าหนาๆกะเยอะๆของเราเท่านั้นครั้งแรกที่ไก่พอกบอกเลยว่าคันมีความคันความยิบแต่ค่อยก็อดทนนะ เป็นความอดทนของข่อยเองจ้ะทุกคนหลังจากที่พอกยางมะละกอและล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยเจ๊ก็จะทำการใช้แตงกวาในการดูแลผิวหน้าด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าไปตากแดดมาหลายวันแล้วที่ไม่ได้ใช้น้องเม็ดมาร์กเลย ส่วนแตงกวามันก็จะช่วยลดอาการผิวไหม้แดดได้ดีแล้วก็ลดอาการบวมรอยดำรอยแดงของผิวเฮาแล้วก็ทำให้ผิวเราดูเฟรชและสดชื่นเพราะว่าน้ำแตงกวาแตงกวาเจ๊ไก่ก็จะแช่ตู้เย็นไว้ก่อนที่จะนำมาขูดและนำน้ำมาใช้บอกเลยว่าสดชื่นมากๆจ้ะทุกคนเมื่อเม็ดมาร์กอิ่มตัวเจ๊ไก่ก็ล้างหน้าออกแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เราพอกยางมะละกอเนาะ ก็จะทำการนำนอกเม็ดน่องเม็ดมาร์กจ้านำมาปิดไว้เจ๊ไก่จะพอกสูตร น้องเม็ดมาร์กเนี้ยประมาณยี่สิบนาทีเด้อค่ะทุกคนตอนนี้เราอายุยังไม่เยอะถ้าใครขึ้นหลักสามส่วนเจ๊ไก่ใกล้หลักสี่เต็มทีแล้วค่ะทุกคนใกล้หลักสี่มากแล้วเราควรหันมาดูแลผิวหน้าตัวเองบ้างในวิถีและแบบฉบับที่เราทำได้จ้ะเฮาอย่าไปเอาคำเว้าของคนอื่นมาแล้วคิด ว่าเราจะต้องเป็นแบบนั้นเราจะต้องไปวิ่งหาเงินเราต้องไปหาหมอโอ๊ยข่อยแบบผ่านการเป็นแบบนั้นมาโดนมากแล้วเพราะว่าครีมที่ชาวที่คนอื่นแนะนำค่อยมาเขาก็ใช้ดีหน้าเขาก็ขาวแต่พอมาใช้กับตัวเองแพ้ตลอดเลยนั่นแหละมันเลยทำให้ค่อยเป็นคนที่ฝ้าหน้าติดสารหลังจากนั้นเป็นต้นมา เจ๊ก็ปฏิญาณกับตัวเองเลยว่าจะทำทุกวิถีทางทำให้หน้าดีขึ้นไม่ให้หน้ากลับไปเป็นฝ้าหน้าติดสารอีก แต่กระที่เป็นอยู่ตอนนี้มันคือกระแดดจ้า เนื่องจากว่าเราเป็นเกษตรกรเราทำงานกลางแจ้งอยู่แล้ว เฮาฮิบ่ได้เลยว่าเฮาสิบ่ตากแดด แต่การเป็นเกษตรกรข้อยก็มีความภูมิใจในคนความเป็นลูกอีสานของข้อยจ้า เพราะว่ามันได้อยู่กับครอบครัวเรื่องเงินทองอาจจะมีไม่เยอะ แต่ความสุขข้อยบอกเลยว่ามันเยอะมาก และนี่ก็ครบเวลาแล้วเด้อจ้าสำหรับ ยี่สิบ นาทีของเจ๊ไก่ค่ะทุกคน ดูหน้าสิคะตีนกาไม่มีเลยนะ จะหลักสี่แล้วเด้อขอบอก สดชื่นมากจ้า เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะ